เอาถวายเลยครับบัดนี้ ยกพานถวายเพิ่นต้นนาเลยครับต้นนาไผ องค์ไหนก็ถวายเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้เป็นของเจ้าภาพคุณแม่เอศรีดวงศรีพร้อมครอบครัว คุณทิติมาและครอบครัวพร้อมคณะ พันโทนายแพทย์พิเชษฐ์เยี่ยมสิริพร้อมครอบครัว เสียตีธรรมศักดิ์และคุณดาวเดีย และทายกทายิกาบ้านหนองขามผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันน้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการท่วนไตร มาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนรอยมาโดยอากาศแล้วตกลงในท่ามกลางสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต พระอัตถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาภิบายสังวยนาไว้ว่าภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอาจารย์อภิวัต พระอธิการวัฒนาอภิวันโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะทำกฐานกิจ ให้ถูกตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใด ไม่เห็นสมควร จงทักท้วงขึ้น ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นควรแล้วไซ จงให้ทัก ให้จงให้ทักสัญญาสาธุการให้พร้อมเพรียงกัน เทิน
สา
สาธุ
ธุ